สีสันอันฉูดฉาดใต้ทะเลไม่เพียงถูกพบได้ในเขตร้อนเท่านั้น ในน่านน้ำอันเย็นเยียบของชายฝั่งแปซิฟิกของอเมริกาเหนือ มีโลกมหัศจรรย์ของความงามที่น่าตื่นใจ นอกม่านสีทองระยับของเวิ้งขนาดยักษ์ และถัดจากขอบลึกของป่าใต้ทะเล คือพื้นที่แปลกประหลาด เกลื่อนกลาดด้วยปลาดาวตัวจิ๋วๆนับล้านล้านตัว นี่คือสวนแห่งดาว แขนขาที่เหมือนขนนกเหล่านี้คือแขนของปลาดาวบริเตน มันยื่นแขนที่ยาว3 นิ้วไปในกระแสน้ำ เพื่อดักจับแพลงก์ตอนและเศษซากสัตว์ที่ลอยอยู่ในน้ำ ร่างที่บอบบางของมันปูลาดแนวหินจนกลายเป็นผืนพรมธรรมชาติที่มีสีสันละลานตา แต่สวนแห่งนี้เป็นบ้านของสัตว์อื่นนอกเหนือจากปลาดาวด้วย สัตว์มากมายใช้ที่นี่เป็นที่พักพิง โดยมีแขนของปลาดาวเฝ้าคอยลูบโลม มีปลาดาวหลายพันอาศัยในสวนดวงดาวนี้ แบสตาเป็นนักล่าที่แช่มช้า มันติดตามเหยื่อด้วยความเคลื่อนไหวที่โจ่งแจ้ง แต่ทว่าสัตว์บางชนิด เช่นเออร์ชินทะเลหรือเม่นทะเลเคลื่อนไหวไม่เร็วที่จะหนี เออร์ชินขาวตัวเล็กกว่าและคล่องแคล่วกว่า ฝูงนักล่าตัวจิ๋วเหล่านี้เคลื่อนที่เร็วพอที่จะครอบงำและสวาปามญาติที่ตัวใหญ่กว่า แต่การต่อสู้นี้แทบจะไม่ดุร้ายเลยจนเมื่อถ่ายด้วยกล้องเร่งสปีด เมื่อดูด้วยความเร็ว 50 เท่าของปกติ ปลาดาวดูจะคล่องแคล่วเรื่องสังคมมาก และการพบกันระหว่างแบสตา กลายเป็นการทักทายกันด้วยการโลดเต้นอย่างงดงาม แต่เมื่อดูด้วยความเร็วปกติปลาดาวส่วนใหญ่ดูเหมือนไร้บุคลิกภาพ กลายเป็นเฉยชาและไม่เคลื่อนไหว เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วปลาดาวบางชนิดเป็นปีศาจแห่งความเร็วเชียวละ ปลาดาวเซอร์เพตวิ่งตัดผืนทรายอย่างเร็วจี ปลาดาวอีกชนิด ไม่เพียงรวดเร็ว แต่ยังตะกละอีกด้วยล่ะ นักล่าขนาด2 ฟุตครึ่งตัวนี้คือปลาดาวพระอาทิตย์ มันจะสวาปามทุกสิ่งที่มันดักได้ภายใต้เท้าที่เป็นท่อของมัน ฝูงบริเทิลแตกตื่นหนีอีกแล้วบริเทิลตัวจิ๋วตัวหนึ่งหนีไปผิดที่ จึงติดกับอยู่บนหลังของนักล่า ทว่าแค่บริเทิลไม่อาจบรรเทาความอดอยากของปลาดาวพระอาทิตย์ได้ นักล่าตัวนี้กำลังล่าเหยื่อที่เนื้อหวานกว่า หอยกาบมันน่าจะเหมาะกว่านะ ฝูงบริเทิลที่แตกตื่นเตลิดหนีก่อนนักล่าจะคลืบคลานเข้ามาใกล้และบดบังหอยกาบที่อยู่ข้างใน เมื่อฝูงคลื่นนั้นผ่านลงไป หอยกาบเหลืออยู่เพียงลำพังและโดดเดี่ยวในเส้นทางของปลาดาวยักษ์ แต่หอยกาบก็ไม่ได้สิ้นหนทางนะ หอยกาบร่อนหนีทันเวลา มาพักได้พ้นทางของปลาดาวพระอาทิตย์